เรื่องเนี้ยมันเกิดจากเด็กกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าจะไปทำกระทงกัน
เด็ก
คือทำกระทงเองทำกระทงเองที่บ้านแล้วจะไป
อะฮะ
อ่าฮะ
ลอยแถวบ้านนี่แหละ
<clears throat> อืม
แล้วเหมือนกับว่า พี่สาวก็มีพี่สาวของเด็กกลุ่มเนี้ยเด็กเด็กมีสามคน
อือฮึ
มีพี่สาวด้วยรวมเป็นสี่ สี่คนเนี้ยก็เลยไป
อืม
ที่ริมคลองเพื่อที่จะไปลอยกระทง
อือฮึ
แต่ทีเนี้ย พอไปถึงอ่ะกลับกลายเป็นว่าคนไม่มีเลยคนน้อยมาก ไม่รู้ทำไมตอนนั้นคนน้อยมากก็เลยแบบเออเว้ยเดินหาที่ลอยเนี่ยแล้วมีจังหวะหนึ่งอ่ะที่เด็กคนหนึ่งอ่ะเห็น
อืม
กระทงอ่ะมีแบงค์ร้อย เหน็บไว้อยู่
อือฮึ
เด็กมันก็ไม่คิดที่อะไรเลยกระโดดลง โดดลงน้ำไปเลย
โดดลงเก็บเลย
เออจะลงไปเก็บ ทีเนี้ยจังหวะที่ลงไปเก็บอ่ะก็ว่ายว่ายไปกำลังจะไปถึงกระทงแล้วนะแล้วอยู่ดีๆอ่ะ
อืม
มันเหมือนแบบเด็กแม่งจมน้ำ
อืม
มันโดนดึงอ่ะ ปุ๊บ
อือฮึ
หายไปเลย แล้วแบบพยายามแบบ แหวกว่ายขึ้นมาแล้วทุกคนก็เห็นแบบเฮ้ย มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่การแกล้งละ
อืม
ก็เลยพยายามแบบว่าหาอะไรมาช่วยเอาไม้ส่งให้อย่างเงี้ย แล้วพอเด็กที่จมน้ำอ่ะจับไม้ได้ฮะ คนบนฝั่งอ่ะก็จะช่วยดึง แต่พอดึงอ่ะดึงไม่ขึ้นด้วย
อือฮึ อา
เออมันเหมือนแบบมีแรงดึงขาเด็กที่จมน้ำอยู่อ่ะ
อืม
แล้วจังหวะกระฉุดกระชากกันอย่างนั้นอ่ะ เด็กแม่งก็โดนดึงหายไปเลยในน้ำ แล้วด้วยความที่ว่าพี่สาวอ่ะ อารมณ์แบบก็มาเหมือนแบบเป็นผู้ปกครองให้เด็กๆใช่ไหม พี่สาวก็เลยโดดลงไปในน้ำเลยเพื่อที่จะลงไปช่วย
อืม
จังหวะที่กำลังแบบว่าดำน้ำลงไปเพื่อช่วยน้องอ่ะ เขาก็จับมือได้เว้ยพอจับมือได้อ่ะเออก็แบบพยายามว่ายขึ้นว่ายขึ้นเขาเรียกว่าว่ายขึ้นผิวน้ำอ่ะแต่ทีเนี้ยพอว่ายขึ้นผิวน้ำมามาดูมือที่ตัวเองจับได้อะแม่งเป็นมือแบบมือขาวซีดๆและมีมาแค่มือ
อืม อ้าว
เออ ที่ดึงขึ้นมาได้มีมาแค่มือเป็นมือขาวๆซีดๆแล้วแบบก็ตกใจก็เลยแบบเคลี้ยงเคลี้ยงทิ้งไปไกล
อืม เหมือนมือลอยอยู่กลางอากาศแล้วดึงอะนะ
ๆเออแต่คือมันอยู่ในน้ำไงแล้วก็แบบไปจับมือมาก็คิดว่าเป็นมือน้อง
อ๋อ
เออก็เลยว่ายขึ้นบนน้ำแล้วทีนี้แม่งไม่ใช่มือน้องแม่งเป็นมืออะไรใครก็ไม่รู้
อืม
เออทีนี้ก็เอาไงดีวะก็ดำน้ำต่อหาต่อ
อือฮึ อืม
หาไม่เจอสักทีก็เลยขึ้นฝั่ง
อืม
ก็รีบวิ่งไปหาผู้ใหญ่นู่นนี่นั่น
อืม
อือฮึ
เออบอกเออน้องชายจมน้ำ
อืม
สักพักแม่ก็เรียกกู้ภัยมาช่วยกันตามหาก็หาไม่เจอ จนสุดท้าย ก็จบอีหลอบเดิมก็คือกู้ภัยต้องไปจุดธูปขอขมา เออแล้วสุดท้ายผู้ น้องชายอะแม่งก็ลอยขึ้นมาให้เห็นเลย
อืม
พอจุดธูปเสร็จอะก็คือกลายเป็นศพไปแล้ว
เรียบร้อย
เออ คือเรื่องประมาณนี้ กูเห็นกูเห็นบ่อยนะ
อืมบ่อย
อืม
อืม
เออ
ข่าวก็บ่อย
ใช่
บ่อยเลยแล้วแบบว่าไอ้เหี้ยต้องไปนั่งจุดธูปทุกรอบถึงศพถึงจะลอยขึ้นมาทุกรอบเลย
อืม
อาก็เหมือนที่นิวไปเจออะ
ฮะ
นั่นแหละเหมือนกัน
นะ
กูไปเจออะไรอีกอะ
เอ้า
แต่ที่คุณไปทำข่าวไง
ช่างมัน
อาปล่อยเขาปล่อยเขาเขานึกไม่ได้ปล่อยเขาไป
กูไม่อยากนึก
โอเคก็เนี่ยแหละจบแค่นี้
อืม
ก็ปกติของการที่ต้องไปจุดธูปเปล่า
อือฮึ
เบสิก <chuckles>
จังหวะจุดธูป
อืม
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 สดทุกคืนพฤหัส3 ทุ่มครึ่งที่ YouTube วงเล่า by Playstayhome กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเราจะมอบความหลอนให้คุณถึงที่นอน